สวัสดีทุกคนเด้อค่ะกำลังออกกำลังกาย ภายในหมู่บ้านค่ะ มันจะเป็นถนนที่ เพิ่น ใช้ย่างออกกำลังกาย ระยะทางไปกลับประมาณ สิบห้านาทีนะคะ อ้าวเฮ็ดจั่งใดนะสิเห็น เดี๋ยวนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถนนจากพูน ไปฮอดพูนนะคะ ใช้ระยะทาง ประมาณไปกลับนี่สิบห้านาทีค่ะ มันเป็น ถนนภายในหมู่บ้านค่ะ ก็ดีดี มีต้นไม้ มีต้นไม้ ระหว่างข้างทางถนนนี่ ก็มีดอกไม้พร้อมมันก็ เฮ็ดให้ เจริญหูเจริญตาเนาะค่ะ ก็มีรถแล่น มาบางเทื่ออยู่แต่ว่าก็บ่หลาย เพราะว่า เขาเจ้าก็ไปทำงานหมดเนาะ บ่แม่นถนนใหญ่นะคะ อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ อุณหภูมิน่าจะ ห้าหกหรือว่าสี่องศานี่แหละ เพราะว่า ตอนออกมานี่มันสี่สิบสาม องศาฟาเรนไฮต์ เนาะ นี่ค่ะ พอมาฮอดหม้องจุดปุ๊ดตรงนี้ ก็สิ ย่าง ย่างขึ้นไปพู้นค่ะบาดนี้ ย่าง ย่างเร็วๆย่างเร็วๆเลย ให้หัวใจเรา ได้สูบฉีดเลือดนะคะ อ้าวบัดนี้ก็ร้อนแล้ว ก็สิเอาอีโม่งออก แต่ว่าแดดแดดคักค่ะ แดดหลาย แดด แดดเริ่มอุ่นแล้ว ต้องใส่ หมวกใส่แว่นตาค่ะ เป็นหยังจั่งใส่แว่นตา หนึ่งกันแดดนะคะ แสงแดดมันเข้าในตาเรา สองก็กันลมได้ นะคะ อ้าวก็มีผู้หนึ่งกำลังจูงหมาย่าง อ่าคนก็สิเริ่มออกมา เพราะว่ามันอุ่นแล้วค่ะ อากาศดี ลมวอยๆ บ่ถึงกับหนาวค่ะ บ่ถึงกับหนาวค่ะ ย่างไปย่างไป เพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพของเรา นะคะ ท้องฟ้าก็งามงามพู้นน่ะ สวยสวยสวย มีเมฆเป็น เพิ่นหยังล่ะฮึ ประดับท้องฟ้า เอ้านี่ก็รถแล่น รถบ่หลาย ย่างไปเรื่อยๆ สมมุติว่าย่างได้สี่รอบห้ารอบนี่นะคะ อ่า การเผาผลาญแคลอรี่นี่มันสิได้ประมาณ สาม